สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ
วันนี้ลุงดำจะพามาดู
เห็นแมวรักเดียวอายจึงเที่ยวมาตามหาเจ้า
ดนตรี อีสานนะครับระเบียบ
แต่ถามผู้สาวว่าฮักเขาคือเก่าปะนอ
วาทศิลป์นะครับ แสดงที
คบกันนานไปเป็นยัง่ไงเปลี่ยนไปแท้นอ
โรงเรียนอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ลืมมันแล้วบอ ปักหมอซอที่รอมานาน ลืมคำมันจะลืมความฝันสองเอาแล้วบ่อุ่นลืมคำมันจะลืมความฝันสองเอาแล้วบ่อุ่นพี่ไปสู้หัวใจแต่บ่จะหาขอเป็นทางย้อนละครั้งที่เคยน่าสบตาไปไปมามาปีรักข้าวบ่มีใด สัญญาใจหมดความหมายถ้าใจคนเปลี่ยนหรือมีคนเวียนนอเจ้าเขียนสัญญาณ ไหมหรือเป็นอย่างนอคือบ่คือเก่ากับอายช่วยอธิบายอยากฟังจากปากคนดีตั้งตากีมีหยังก็คอยว่าต่อมือถือจอมอทักทายแทบทุกนาทีต่างกันแต่เดต่างกันก็สู่มือนี้คำว่าคือหอดเคยมีบัดนี้บ่เคยได้ ฟัง เป็นสงห่างเวลาความหวังของอายกับอุ่นเป็นสงห่างเวลาความหวังของอายกับอุ่นมันทารุณหัวใจข้าอยากถามเจ้าได้บ่นอยังหักอายบ่มาขอสบตาถามข่าวช่วยบอกเบาๆว่าเจ้ายังหักอายบ่ เบาให้ฟังโลดหากมีไผเข้ามาติดต่อเหตุผลเพียงพออายพร้อมไม่ยอมหลีกไกล อายบ่ที่ใจเรื่องมีใครเข้ามาหักเจ้า เรื่องของเขาอายคงบอกขอก้าวไกลแต่ที่กังวลคือจะคูจะคิดจังไร อย่าเข้ามาใกล้ถามใจยังหักอายบ่ เขารอมาเก็บเด้อเจ้าเขารอมาเก็บเด้อเจ้าความเหงานั้นบ่ปราณีใครหาเจ้าเห็นแก่ชีวิตอายก็ให้ซอยเอ่ยคำว่าฉันจำสัญญาอายหรือว่าใจเปลี่ยนไปแล้วบ่ ยังหักอาย บ่ในวัน นี้ ครับเอา ฟังต่อจากก่อนลำครับ เออสักน้องรัก ซะ เบิ่งจากฟังฟ้า คำฝ่ายทางอีสานกินหอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ได มเมื่อไรป่าห้องหวนอยู่เถิงบน แนมฝนอำย้อยแดดอ่อยหอย ยามแลง น้องคำแพงคือสิกลุ่มใจสับสน หากบ่ลา อายอีกบ่โดน จะกลับมา มนยามองมนในหัวใจ อายคือทอดเจ้า คือนางคือทอดพี่บ่จะจากไกลนี้น้องพี่เปลี่ยนไป มาทำงานจ้า เก็บเงินสู่ขอสร้างไว้ มีเงินทองเมื่อไร ไปสู่ขอเอวบางนั่งเบิ่งแต่ป่า ที่ป่าเงาเรียงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนา ญาติแต่เจ้านั่นเป็นไป เป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนา มากับป่า อย่าลืมอาย เด้อ นั่งเบิ่งแต่ป่า ที่ป่าเขาเรียงรายน้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนา ญาติแต่เจ้านั่นเป็นไปเป็นลายตาอายเอิ้นสั่งนา มากับป่าอย่าลืมอาย เด้อ
เสียงปรบมือต้อนรับหัวหน้าเปียกผู้นำทีมงานพี่น้องครับ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆสำหรับเสียงปรบมือนะครับ ดีใจพี่น้องนะครับแฟนคลับแฟนเพลงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์บ่คิดว่าหมอลำทางภาคอีสานศิลปะพื้นบ้านของชาวอีสานสิได้มาอ่าแสดงได้มาแสดงผลงานพี่น้องชาวทั้ง ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แมนครับ
นะครับ คือปีที่แล้วก็มาอำเภอดอนเจดีย์
อำเภอดอนเจดีย์
เจอพายุ
โอ้แต่ว่าพอได้เล่นพอรอบบางหนึ่งนะครับเสียดายแต่ว่ามารอบนี้หาพี่น้องทั้งอู่ทองนะครับก็ถือว่าพ่ไกลกันนะครับ
นะ ครับ ครับ
ทางดอนเจดีมีโอกาสกะคงสิได้นำการแสดงมารับใส่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะมื่อนี้นะขอกราบขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ
ครับ
ที่ท่านได้อนุเคราะห์ให้ทีมงานได้ติดตั้งอุปกรณ์การแสดงเพื่อสร้างความสนุกสร้างความบันเทิงกับพี่น้องชาวอู่ทองโดยเฉพาะนะครับผู้ติดต่อ ว่าจากระเบียบวาทะศิลป์มาวันนี้เป็นงานสตรีศรีอู่ทอง
ครับผม
นะครับสตรีบ้านเฮาเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้มแข็ง
ครับ
บ่จำเป็นต้องเป็นผู้ชาย
ครับ
ขอบคุณท่านสสด้วยขอบคุณทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง ฟังอีสานหูเรื่องบ่พี่น้อง
โอ้
ฟังรู้เรื่อง
อ่านเห็นว่า
ฟังอยู่เรื่องอยู่ นะครับมาเมื่อนี้ก็ขอออกตัวท่านทุกสิ่งทุกอย่างเด้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณแม่
ครับ
หลังจากโควิดที่ผ่านมาสามปี
ครับผม
ตัดขาดโลกภายนอกว่าจะเป็นเรื่องความมนความซื่นความสนุกสนานและก็บุญประเพณีต่างๆตัดขาดไปสามปี
ครับ ครับ
ว่าแม่นเศร้าแล้วมีตัวไม่มาอีก
ไม่ยังไม่พ่อ
เอาอย่างกับสายพันธุ์เอพันบีพันซี
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอมีตาโดนแล้วครับนี่มากตั้งแต่โดนแล้วไข้หวัดใหญ่บ้านเฮา
บ่ ว่าปีนี้คักปีนี้คักบริษัทปินทุกคนพี่น้องเสียงแหบเสียงแหง
ครับ
คนเขาโรงพยาบาลเป็นละห้วยไปเลยชั่วโมงเนี่ย
ครับ
นะครับ
หลายคนเมื่อนี้ครับเพราะว่าสิเป็นน้องบีบุษกรเองนะครับเขาไม่ได้ขึ้นโชว์
ครับ
เพราะว่านี่แหละครับอาการบอดีพี่น้องเพราะว่าหนึ่งพอเขาทั้งเดินทางสุมือทั้งร่างกายพักผ่อนบ่เพียงพอนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งภาระหน้าที่การงานย้ำมือเว้นกับพี่ฮะละมือ
ครับโดยเฉพาะเต้าหยองยุคคนเดชนะครับศิลปินที่น้องชื่นชอบนะครับ
ครับ
ก็ได้หามของโรงพยาบาลมาหนึ่งพูดไปปิยเวชยุ่งเทพ เพราะว่ากาบัตคือกัน
กบาทครับบาท
พ่อเอกกับพ่อได้ขึ้นนะครับ
ครับพอได้ไปพัก
แต่ในมาเมื่อนี้ขอฝากผลดีบดีก็ถือว่าทีมงานระเบียบวาทศิลป์เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ฝากผลงานกระแสงไว้นึกว่าจะเป็นน้องจักขนังแล้วกันครับผม
ครับผมจังใดเมื่อนี้พี่น้องอยู่ติดตามเป็นกำลังแรงใจนะครับประจนโดดหอดหอดเวลา
วินาทีสุดท้ายนะครับอืม
วินาทีสุดท้ายเลิกล่าทั้งนี้จากกันมื่อนี้ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ทำการแสดงสองร้อยกิโลเมื่อคืนนี้
ครับมื้อก็กลับไปกรุงเทพอีกว่าไม่เป็นสมุทรปราการมื้ออื่นนะครับมื้อเล่นอยู่ห้างเยสบางพลี
ครับ
นะครับหลังจากนั้นวันที่สิบ สี่มื้อสิบสามแล้ว
สิบสาม
สิบสามอยู่ห้างเยสบางพลีสิบสี่แยกสัมภวุฒิบางนาสิบห้าตลาดกินซ่านะครับลังสิตนะครับหลังจากนั้นกสิกลับไปอาหาพี่น้องอยู่ทางมาตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
หลังจากนั้น และก็จะมีโอกาสย้อนรอยถอยหลังกลับมารับใช้พี่น้องในเขตกทมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ปลายเดือนนะพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบเก้าเป็นงานกาชาดอำเภอพระประแดง
แม่นละครับ
นะครับสมุทรปราการ
ครับ
แล้วก็หนึ่ง สอง สามอยู่โชว์ดีซีฮอลล์นะครับพระรามเก้า
ครับ
งานมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใช่ไหม
ถือว่าไปร่วมเฉลิมฉลองนะครับตำแหน่งไม่ล่าสุดของน้องอิงฟ้าวราหะนะครับกับรองมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับพร้อมด้วยมิสแกรนด์หมอลำไลซิ่งสตาร์พบกับคอนเสิร์ตใหญ่หนึ่ง สอง สามที่โชว์ดีซีฮอลล์พระรามเก้าครับ
หลังจาก ครับหลังจากนั้นก็ลงอีสานแล้วก็เล่นงานเทศกาลงานไหมขอนแก่น
ครับ
ทัศยอนร้อยกลับขึ้นมาเขาใหญ่งานบิ๊กเมลเทนนะครับสองวันสิบสิบเอ็ดนะฝากกับพี่กับน้องด้วยนะครับผมอ่ะมันเสียเวลานะครับเวลาผลบ่หลายนะครับ
ครับ ครับ
อ่า ก่อนที่จะพี่น้องนะครับให้ทีมงานศิลปินหลายคนหลายคนคือมาพบกับพี่น้อง
ครับ
ผมว่าที่ร้อยตรีสุพิศักดิ์พลล้ำผู้นำทีมงานนะครับขอให้เราจงมีความสุขนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงลำลำรวยๆเบิดดีเบิดสินสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
ครับ
เอาละคอนเสิร์ตของวันคอนเสิร์ตช่วงนี้ครับกับพี่น้องอูทองมอบหน้าที่กับกลุ่มศิลปินรับเชิญไปสนุกกันต่อเลยครับ
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ห่วย โอ้
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ขอเสียงบัตรสองร้อยหน่อย
โอ้
แล้วขอถามบัตรสองร้อยหน่อยว่า
บ้า
มาหลายๆจะพากันไปขี้ที่ไหน
<laughs> เอาเดี๋ยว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 
ฮะ
ของน้ำโรงเรียนเพิ่นหลายอยู่
โอ้ยหลายกับสร้างแถวนี้อันมาล่อไม่เล่แล้ว
เอาแขกหลายมือนี่คนหลายหกร้อยก็โตผุนเนาะ
โอ้ยหลายกับสิหลายโพดคือว่าถอดไปบ้านในดากผู้ใดก็ได้
<laughs> เพิ่งกระไดเนาะโอ้ยบางระจันเนี่ยเขาเล่นตั้งแต่เพลงแรกโชว์แรกแล้ว
โอ้ยฉันเบิ่งอยู่ทั้งลางแล้วบางหันมันว่าพานก็เลยขึ้นมาตีทั้งห้านสะดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาพานหม่องใดหน่อยนะ
อ่ะกับว่าพานบอกมาดอกกับเธอยางต่อด่ากันออกมารวยๆนี่ละ
แดนเซอร์ระเบียบมีแต่แดนเซอร์ชายแท้ครับแมนแมน
โอ้ยเศร้าแน่สิมาใส่แถ่ยังหาลังอียานแพ้ผู้ยิ่งตีคนตากวนไพ่หยาไพ่ละสิบบาท
โอ้ย มันขึ้นมาได้ไหนยะมันยางขึ้นนี่แม่
นี่พี่น้องมาอีกแล้ว
ฮะ โอ้พี่น้องทั้งไหน
เอา
ฮะ
อันนี้กับแม่นติเนี่ย
เออ พี่น้องทั้งใดให้ถามแน่
บ่คิดบ่ฝันเลย
ไม่ยังอ่ะ
ซื้อบัตรโต๊ะจีนได้เป็นฮอดอันนี้
ไม่ยัง
เป็นฮอดหลวงพ่อ
<laughs> ห่าเอ้ยเนาะ
ถ่ายรูปค่ะ
กัน
แค่นี้นะครับจากลุงดำครับผมสวัสดีครับ
กันมึงไปคนหนีอีหลีได้เนาะ
เอากับบ่ค่อยว่าผู้ใดได้โดนเทีย
เออ <laughs> ถ้ากูเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก กูบอกมึงผู้แรกเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ